สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะผม ปู่ดอกบัวนะครับ โค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับ ชุด 3 ตัวปู่ให้ต่องวดแล้วนะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเข้าชุด 3 ตัวปู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่ให้ 519 นะครับ สองตัวปู่ว่าตัดเอา ปู่บ่ตัดให้นะครับ ถ้าตัดกับ 95 นะพี่น้องเนาะ ชุด 3 ตัวงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 ลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องไปแล้วนะครับ เอาจะมาย้ำโค้งสุดท้ายนี่ให้นำนะครับ แล้วก็ปู่ว่าชุด 2 ตัวล่างได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วโค้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ปู่อยู่ในสายนะครับท่านผู้ชมครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับผมนะครับ ใกล้มื้อใกล้วันเข้ามาแล้วเนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับ ให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ละครับ เพื่อได้โชคนะครับผม เห็นปู่ว่าเป็นชุดสองตัวล่างบ่ปู่
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
มันตรงกับเลขฝันครับ
ตรงกับเลขฝันพร้อมบ่ปู่
ตรงเลขฝัน ฝันได้จับกบ
ฝันว่าได้จับกบติปู่
แม่น แม่น จับสองข้างสองมือเลยนะ
จับสองข้าง จับสองมือเลย
แม่น แม่น บ่เป่าก็บอก 55 บอกกบ 99 บอก
<laughs> เออ
บ่แน่แล้วเลขสัญจรว่าที่เขา
ครับ ชุดสามตัวยังเหมือนเดิมบ่ปู่ บ่ได้เปลี่ยนแปลง
สามตัวบ่เปลี่ยนนะ คือเก่าหั่นละ
ครับ ปู่จำได้บ่ที่ปู่ให้ผมมาชุดสามตัวน่ะ
จื่อได้อยู่
ครับ ชุดสามตัวมีตัวใดแน่ที่ปู่ให้มา
มี 863
863 ครับ
แล้วก็ 286
286 ครับ
แล้วก็ 684
684
แม่น นะครับ แค่นั้นแหละ
ถ้าสองตัวนี่ตัดตัวใดล่ะปู่ ถ้าสองตัวนี่
อะไรก็
ถ้าสองตัวนี่ให้ตัดบ่หรือจังใดให้ตัดเอา
ให้ตัดเอาโลด
แต่ว่าปู่ให้ผมมา 65 คือว่าให้เน้นให้ติดไว้บนล่าง
มีตัวหนึ่ง 65 นะ มีตัวหนึ่ง 65
65 เพราะว่าปู่ถ้าวิ่งให้วิ่ง 8 กับ 6
แม่น วิ่ง 8 กับ 6
ท่านผู้ชมก็จะมี 63 นะครับผม 63 นะครับ 63 ถ้าสองตัวกับ 63 นะปู่เนาะ
แม่น 63
ครับ
86
63
84 เท่านั้นแหละ
86 84
แม่น
นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ 65 ปู่ว่า 65 มาได้บนล่าง เอา อันนี้ชุดที่ปู่จะให้เป็นล่างบ่ปู่
ล่างอย่างเดียว ตัวนี้บ่เกี่ยวกับเทิง
ล่างอย่างเดียว ครับผม ตัวไหนครับปู่
มี 09 แล้วกับ 05
09 กับ 05
แม่น แม่น
ครับ สองคู่เท่านั้น
สองคู่แค่นั้นแหละ
จังไหนคือว่าตรงกับฝันปู่ ฝันว่าจับกบจังไหน
ฝันได้กบ ฝันจับกบ
กบเป็นเก้า
แม่น
ครับ คือจะตีแซงไหน คือตี คือว่าตีจังไหนปู่
เอา กบมันก็เป็นเก้าอยู่แล้ว กบมันนั่นล่ะ
ครับ
มือก็ห้านี่ดิ
ครับ
ตัวนึงมันก็ตายนะ
ครับ
ตีว่าเป็น 09 กับ 05
09 กับ 05
แม่น
ครับผม แต่ว่า 65 นี่ก็ยังมักคือเก่าอยู่บ่ปู่เนี่ย
เพราะว่าผมยัง ปู่ยังมักอยู่นะ เลข 65
65 นี่มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
มันบ่ออกโดนเลยเลข 65
ครับ บ่ออกโดนเลยที่ปู่
มันบ่ออกโดน มันตั้งหลายปีแล้ว มันจะมาออกวันนี้
ครับ
คือเดี๋ยวก็เลข 43 มันมั้ง
แม่นปู่ 43 นี่ก็ 2-3 ปีที่ปู่จะกลับมาออกอีกเที่ยหนึ่ง
แม่น เลข 56 มันต้องดูหลายปีเลยเด้อ เลข 56
ล่างนี่มีตัววิ่งบ่ปู่ หรือให้เจาะให้สองคู่
วิ่งก็สิมี 9 กับ 0 เท่านั้นแหละ
ครับ ถ้าวิ่งล่างเนาะปู่
แม่น แม่น
ผู้ใดมักวิ่ง วิ่ง 9 กับ 0 เพราะว่าปู่ว่าจับกบ <laughs> ก็ตรงกับเลขฝันพร้อมที่ปู่
ตรงกับเลขฝันพร้อม
ให้เน้น 9 หรือเน้น 0 ล่ะปู่
อันนี้บอกอยู่ ฉันจะเอา 9 ไปเลยเนี่ย
เน้น 9 นะปู่นะ
9 ไปเลย
ถ้าเน้นคู่เดียวนี่คือ 09 บ่ปู่หรือจังไหน
แม่น แม่น เน้นคู่เดียวก็ 09
09
05 เป็นตัวรอง
05 เป็นตัวรอง เอานะครับท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายนะครับ ปู่ดอกบัวนะครับ ไม่ ปู่ย้ำให้ชุดสามตัวพร้อมท่านผู้ชม
สามตัว ถ้ามันหลีก ถ้ามันบ่ออก 86 มันจะออก 63 ด้วยเลย
ถ้าบ่ออก 86 จะออก 63
แม่น มันสิหลีก มันสิหลีก หลีกเลียงด่าง
เอา จะมาออกตัวเก่าติปู่
บ่ บ่แน่ มันออกได้หมดแหละ
<laughs>
เลข 63 ระวังเลย ระวังเลข 63
ครับ ถ้าตัดก็มี 63 86 แล้วก็ 84 เนาะปู่เนาะ
แม่น เลข 63 เลขออกยาก
ครับ เอา แต่ว่าก็ออกไปเลยที่ปู่งวดก่อนนี่
มันก็ออกแล้ว มันออกยาก แต่มันออกแล้ว
มันออกงวดวันที่ 1 กุมภานี่ 063 นี่ ล่าง 09
แน่แล้วงวด
ครับ
จับมาออกได้ อันนี้พอแล้ว 6 นี่น่าจะมานะ ก็เลขสูตรปู่มันบ่อยากพลาดได้แต่เก่า
ครับ
6 นี่คิดว่าต้องมาล่ะ
เอานะครับท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับ โค้งสุดท้ายปู่ดอกบัว ชุดสองตัวล่างนะครับ แล้วก็ชุดสามตัวท่านผู้ชม นี่นะครับ ชุดสามตัวของงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้ปู่ก็อยู่ในสายนะครับ มาชุด 519 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่ได้วันเดือนหน้าที่ไปอยู่ถ้ำก็ไปจักปุ่มก็
เดือนหน้าบ่ปู่จะไปอยู่ถ้ำทางใดปู่
มันเป็นชวนไปอยู่ถ้ำอยู่ว่าจะไปอยู่ จักสิไปบ่ไปเบิ่งก็
ถ้ำทางใดปู่
ถ้ำอยู่ไอ้บ้านอย่างเนาะ อยู่ทางภูพุ้นล่ะ
อยู่ทางภู
แม่นแม่น
ถ้ำไหนล่ะ มีชื่อถ้ำบ่ล่ะปู่
ถ้ำอยู่บ้านไอ้ยังบ้านอย่างเนาะ ลืมชื่ออะไรบ้านอย่างเนาะ
<laughs> เอานะครับท่านผู้ชม นี่ของงวดที่แล้ว 519 ชุดสามตัว ถ้าตัดก็ได้ 95 อันนี้ชุดสามตัวที่ปู่ให้ต่องวดนะพี่น้องเนาะ <coughs> แล้วก็ชุดสามตัวนี่ครับ ปู่ให้นะครับ เป็นชุดบนนะครับผม 863 286 และก็ 684 อันนี้บ่าวเฒ่าเลยเขียนตัดให้ ถ้าสองตัวกะ 63 86 84 พี่น้อง หรือผู้ใดจะมักตอบ
แต่ถ้ามันเข้า มันจะเข้าตรงๆเลยได้สามตัวนะ
ครับปู่ เน้น 286 นี่บ่ปู่
เน้น 286 นั่นแหละ
ถ้าวิ่งวิ่ง 8 กับ 6 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม สองตัวบ่าวเฒ่าก็เลยเขียนให้ ปู่ว่าถ้าตัดก็ตัดตามนี่ 63 86 84 แต่ว่าปู่ว่าติด 65 ไว้นำแน่ 65 นี่มาได้บนล่างบ่ปู่
แม่น
เอานะครับ แต่ว่าชุดล่างนี่ปู่ว่าชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ตรงกับฝันพร้อม ปู่ว่าฝันได้กับจับกบ และกบตายตัวหนึ่งบ่ปู่
แม่น
จับกบตักจักตัวที่จับเนี่ย
จับสองตัวได้กบ สองข้าง ข้างละตัว
จับได้เต็มสองมือเลย
แม่น ข้างละตัว
ท่านผู้ชม แต่ว่าตายตัวหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง มันตาย
<laughs> ปู่เลยว่าวิ่ง 9 กับ 0 นะพี่น้องเด้อล่าง เน้นที่ 09
แม่น
รอง 05
รอง 05
ท่านผู้ชม เอานะครับ ปู่ดอกบัว อันนี้ชุดสามตัวนะครับ อันนี้ก็ชุดล่างนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้มื้อเข้ามาแล้ว หาได้โชคนำปู่ ปู่ว่าบ่แน่ อาจจะไปถ้ำ ไปอยู่ถ้ำติปู่
แม่น
เป็นถ้ำจังใดล่ะปู่
บ้านหนึ่งเนาะ บ้านตากแดด บ้านหนึ่ง บ้านตากแดดแหละ เป็นภูอยู่บ้านตากแดด บ้าน
บ้านหยังเกาะ
บ้านตากแดดหรือบ้านอย่างนี้แหละ บ้านตากแดด
<laughs>
เออ อยู่ก็ได้
ปู่ใดชวนไปอยู่นำ
โอ้ มันควันอยู่
ปู่ใดชวนไป
ปู่เพิ่นไปอยู่ก่อนแล้ว เพิ่นโทรมาชวนไป อยากให้ไปอยู่นำ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม ครับผม ปูว่าจะไปอยู่ถ้ำท่านผู้ชม <laughs> เอา ล่างตัวเน้นใน 09 นะปูนะ
แม่นแม่น
ตัวเน้น 09 ตัวรอง 05 นะครับ เฉพาะชุดล่างนะครับ กับมักบ่าวเฒ่ามักนำอยู่พี่น้อง <coughs> ผู้ใดมัก 59 59 นี่มานำกันได้บ่ปูเนี่ย
มาได้นะ เพราะว่ามันจับกบในมือมันก็ห้าอยู่แล้ว
จับกบได้เต็มมือ
แม่น
ปู มันจะบ่เป็น 559 บ่ปู
เท่านั้นแหละ
ปู จะบ่ 55 บ่ปู
ย่านแต่มันเป่า 55 เท่านั้นแหละ 99 เลย
แต่ว่าบ่ได้ให้กันไว้บ่ ให้แค่สองคู่นี่
บ่ได้ให้กัน
ครับ
เออ เพิ่นจะว่าจะได้ก็เพิ่นแปลเอาโลด ว่ามีแต่ทำแบบนั้นแหละ
ถ้ามักเบิ้ลคือ 99 กับ 55 เนาะปูเนาะ
แม่นแม่น ถ้าว่ามักเบิ้ลนะ เพราะว่ามันกบมันสองตัว มันสองข้างในกำมือสองข้าง
ครับ เอาเนาะปูเนาะ ให้ถูกสามตัวตรงๆ นะปู ว่าผมว่ามีโอกาสจะได้ไปหาปู <laughs> ก็บ่ได้ไป
แต่ไม่ได้ 863 นะ งวดเนี่ย
863 ที่ปู
เออ
เออ เอา ชุดสามตัวมี 863 286 แล้วก็ 684 เนาะปูเนาะ
เออ ในเลขสูตรนะเนี่ย
อันเป็นเลขสูตร
เข้าตรงเลยเด้อ ตรงเด้อ
ครับ แต่ว่าสองตัวนี้มาได้บนล่างคือ 65
มาได้ดูล่าง 65 คู่เดียว
ครับ ล่าง
แต่ชุดนั้นบ่มาล่างดอก ชุดมันสามตัวบ่มาล่าง มาบนอย่างเดียวนะ
63 86 84 นี่คือบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าล่างคือนะครับ บนให้วิ่ง 8 กับ 6 ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ มี 863 286 แล้วก็ 684 นะครับ ล่างปูให้วิ่ง 9 กับ 0 บนให้วิ่ง 8 กับ 6 นะครับ บนให้เด่น 6 ล่างให้เด่น 9 นะครับ 09 ตรงๆ 09 เม็ดเดียว 50 ตัวรอง เอา บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับปู
อาจจะโดนก่อน
ครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม ให้ได้โชคนำเด้อปูเด้อ
ทุกคนมาร่ำรวยกันทุกคน เอฟซี
ครับ สาธุครับผม สาธุครับ เอาท่านผู้ชมนะครับผม โค้งสุดท้าย ปู่ดอกบัวนะพี่น้องเนาะ ครับ ปู่ก็สรุปให้แล้วชุดบนนะครับ มื้อนี้ปู่ให้ชุดล่างนะครับ เน้น 09 รอง 05 ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับผม สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวย ให้ได้โชค ให้เฮงพี่น้อง แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ